สวัสดีครับนะครับนะครับ พอกันในรอบดึกครับน้องครับ ห้าทุ่มสามห้า เมื่อกี้นี่ไฟดับตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มสามนาทีได้พี่น้องครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับ อ่าอยู่เฮียนนี่ก็ใช้ Wi-Fi จาก ยู พี เอส นะครับ อยู่ได้บ่รู้ว่าที่พอชั่วโมงว่าอันนี้แอดมินขออนุญาตฟ้าวไปนิดนึงพี่น้องครับ ฝนตกครับเมื่อกี้ครับลมแห้งนิดนึง นะครับแต่ว่าลักษณะตกบ่โดนนะพี่น้องแต่มีเรื่องลักษณะของฟ้าแลบ ฟ้าฮ้องพี่น้อง แล้วบัดนี้ไฟกระดับไปเนาะนะครับ ช่วงนี้พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตซูมนี่ครับมาในโหมดมือถือเลยพี่น้องเพราะว่า พี ซี ไฟดับแล้วก็ บ่ได้ใส่แล้วครับก็ขออนุญาต เบิ่งในมือถือแทนนะครับ อาจจะสิคล้ายๆกันนะพี่น้องเนาะครับปักหมุดได้คือกันครับพี่น้องเดี๋ยวได้ผมก็ใส่พรีเมียมนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนเดียวกันนะครับ นี่ครับเวนดีพรีเมียมประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ในเรื่องของ ปักหมุดเบิ่งอุณหภูมิบ่พี่น้องอุณหภูมิมันบ่เฮาก็เบิ่งอุณหภูมิประจำวันนะครับ ช่วงนี้ห้าทุ่มครับพี่น้องห้าทุ่มกว่าๆนะครับ ถ้าปักหมุดเดี๋ยวเด้อพี่น้อง อุณหภูมิอ่าพอดีเพราะตัวนี้มันบ่มีเนาะขออนุญาตแบบเบิ่งเป็นลัดขั้นตอนมาเลยที่ฝนฟ้าผ่าเลยพี่น้องครับ เนาะนะครับเนื่องจากตัวนี้บ่มีอุณหภูมิ ขออนุญาตลัดขั้นตอนมาฝนฟ้าผ่าขณะนี้ที่ ขอนแก่นพี่น้องครับ ฝนตกนะครับนี่ชัดเจนว่าขณะนี้ห้าทุ่มนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นมีลักษณะฝนตกนะครับผมขออนุญาตปักไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นะครับเขตที่ผมอยู่นะครับขออนุญาตซุ่ม ซุ่มอินเข้ามาเนาะเบิ่งไกลๆจักหน่อยนี่อันนี้คือขอนแก่นนี่พี่น้อง ขอนแก่นนี่ครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆครับ โน่นกูบ้านนี่อย่างนี้ครับ นี่ครับ เอาแบบ ใกล้เข้ามาอีกครับพี่น้องครับ นี่ขอนแก่นโคกมันโป่งบ้านโนนม่วงโอ้มันก็ดิ มันก็สิชัดโพดพี่น้องเอาแบบว่า บ้านศาลาทองบ้านดอนนั้นเอาเอา เอาหน่อยก็นี่จักหน่อยพี่น้องอันนี้ชุมแพอยู่นี่เนาะนะครับ ผมก็ที่อยู่ระหว่างเกือบเกือบอ่าเอาไปใส่เลยพี่น้อง ปักหมุด หลุดนะครับพี่น้องบ่มันบ่บ่ค่อยถนัดเด้อบัดนี้ในในในลักษณะการใส่ตัวนี้เนาะ นะครับ คนเป็นพื้นที่แล้วกันพี่น้องขอนแก่นครับปักหมุดแบบนี้เลยเนาะขอนแก่นถ้าเบิ่งตามอุณหภูมิอ่ะมีอยู่ตัวนี้บ่ค่อยได้ใส่ครับพี่น้องตามนี้นะครับ ตอนนี้ขณะนี้ประมาณเที่ยงคืนพี่น้องครับเที่ยงคืนก็ที่อยู่ในโซนนี้ครับพี่น้องนี่ นี่มีฝนคือเขาว่าครับ นี่ช่วงนี้นะครับมีฝนนะครับช่วงนี้มีฝนนะครับวันวันอาทิตย์นะครับสิเข้าเที่ยงคืนตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบแปดนาทีครับ ช่วงนี้มีฝนมาฮอดเที่ยงคืนแล้วก็เบาบางไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ามีบ่พี่น้องไปมีช่วงสี่โมงเช้า บ่ายโมงสี่โมงแลงครับลักษณะขอนแก่นอาจสิมีฝนเนาะพี่น้องครับ เราเคลื่อนไปจนฮอดวันจันทร์ครับวันจันทร์ก็บ่มีหยังครับสิมีแน่จักน้อยอยู่ในช่วง บ่ายโมงของวันจันทร์พี่น้องครับสี่โมงแลงครับทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องครับ สี่ทุ่มจังซี่อยู่ขอนแก่นนี่อันนี้คือขอนแก่นนะพี่น้องอันนี้ให้ให้เบิ่งว่าขอนแก่นเป็นไงครับวันอังคาร ก็เหมือนจะมีอยู่พี่น้องในช่วงสี่โมงมันบางๆเลยพี่น้อง ถ้าเข้มๆพวกนี้จังสิตกนะครับพี่น้องอันนี้คือมันบางเลยพี่น้องขออนุญาตซูม ออกมาสิก็ได้เนาะให้มันเห็นจังหวัดอื่นนะครับ ในช่วงที่ว่าสิเกิดจังจังทุ่มหนึ่งของวันอังคารนั่นสิพี่น้องครับเห็นบ่ครับทุ่มหนึ่งของวันอังคาร ก็เป็นสีจางๆครับพี่น้องครับ แทบสิว่ามีเข้มเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือภาพรวมของขอนแก่นครับเอาไปง่ายว่า ส่งสีตกว่างหันนี่ส่งว่างหันนี่ครับคือลมแห้งมาแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะผ่านไปแล้วเนาะ นะครับ เอาต่อพี่น้องครับเบื้องในโหมดของ ฝนฟ้าผ่าครับบัดนี้แต่ว่าขออนุญาตซูม เอาออกมาให้มันเห็นพื้นที่อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ในพื้นที่อื่นๆช่วงนี้ครับน้องสี่ทุ่มสี่ทุ่มนี่ครับอยู่ข้างล่างนี่ครับสี่ทุ่มเนี่ยนะ ตรงนี้สี่ทุ่มแล้วพี่น้องพี่โลกพี่น้อง พี่โลกแดงแจ๋เลยทางเวียงจันทน์นะครับ ทางพี่โลกนี่ครับนี่ชัดเจนเลยว่าพี่โลกนี่มีลักษณะ อุตรดิตถ์ครับพี่น้องมันพี่โลกเหนือพี่โลกขึ้นไปก็คืออุตรดิตถ์สีแดงขนาดนี้นี่ตกด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องอุตรดิตถ์ครับแพร่วังชินนะครับบ้านสวนนี่ครับนครไทยสวรรคโลกนะครับลำปางในช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งของช่วงนี้นะพี่น้องนะ นะครับหน้าที่กำลังมีเจอฝนครับทางเวียงจันทน์พี่น้อง พี่น้องไทยเวียงจันทน์เด้อนะครับไทยอุดรนะครับ นี่ครับ พรเจริญนะครับ แถวๆนี้นะครับหน้าที่โดนฝนนะครับบ้านธาตุโพชัยขอนแก่นตอนนี้ก็กำลังลิ่นพี่น้องครับนี่สีเข้มๆมันสีคือลิ่นเนี่ยพี่น้องครับไม่ว่าหันมันส่งมาแห้งครับ ส่งมาแบบจริงจังก็ยังสีตกครับแล้วก็หายไปแล้วนะครับแต่ว่าไฟยังดับอยู่ครับเนื่องจากว่าลมมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันที่โดนไปใดนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเบิ่งต่อเนื่องไปเลยนะนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ผมซูมออกมาแล้วเนาะนะครับนี่ ในทาง เชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกเวียงจันทน์ขอนแก่นนี่ชัดเจนว่าฝนกำลังสิตกนะพี่น้องครับลมแห้งนี่พี่น้องครับ ลมทางชุมพรแห้งครับพี่น้องไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ สามทุ่ม เออเที่ยงเที่ยงคืนตีหนึ่งครับมันเปิดขึ้นไปทางทิศเหนือออกไปทางเวียงจันทน์ได้พี่น้องที่ทางของลมนะครับไปจั่งซั้นแล้วขอนแก่นก็เปิดออกครับพี่โลก ก็ยังบ่ออกเลยพี่น้อง พี่โลกอุตรดิตถ์ที่มันขึ้นไปเนาะต่อเนื่องกันพี่โลกอุตรดิตถ์ยังบ่ออกเลยครับในช่วงตีหนึ่งครับ แค่มีแนวโน้มว่าสิเปิดออกขึ้นไปทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับเช่นเดียวกันกับขอนแก่นครับมันอวยไปทางอุดรออกไปทางเวียงจันทน์ออกไปทาง อ่าข้างด้านบนเนาะออกไปทางพี่น้อง เพื่อนบ้านลาวนะครับแล้วก็จางหายไปในช่วงตีห้าหกโมงเช้า ส่งสีแจ้งๆไปเลยพี่น้องเนาะนะครับบ่พออีกเลย นะครับจนฮอดสิบโมงเช้าของวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ บ่มีหยังแต่ว่าในส่วนของกรุงเทพค่อนออกมาทางตะวันออกน่ะทรงสิมีพี่น้องถามว่าบ่มีหยังก็เป็นไปได้พี่น้องสังเกตว่าสีน้ำเงินอยู่แต่ละพื้นที่บ่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่นะครับขอนแก่นเฮาก็ยังมีมีเมฆปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับอยู่ที่ว่าสิตกน้อยตกหลายสิรินสิหยังเนาะพี่น้องครับทางชุมพรเช่นกันนะครับนครราชสีมานะครับคือกันนะครับพี่น้องเบิ่งตามสีเด้อสีน้ำเงิน อันจางๆน่ะคือกลุ่มเมฆพี่น้อง ถ้าลมแห้งๆที่อยู่ข้างล่างในอ่าวไทยเนี่ยกับสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนี่นี่คือลักษณะของฝนพี่น้อง ครับเที่ยง บ่ายโมงวันที่บ่ายบ่ายสองของวันอาทิตย์พี่น้องครับเริ่มก่อตัวอยู่ที่ภาคกลางพี่น้องภาคตะวันออกครับนี่ถ้าเป็นตะวันออกก็จะอยู่ในโซนของ แกลงครับ คลองตะกะเกล่าวว่าซอยดาวจังซี่พี่น้องครับจันทบุรี จังซี่เนาะ คลองหาดจังซี่ลักษณะนะพี่น้องเนาะแต่มันยังคุ้มทั่วพื้นที่และกรุงเทพก็จะเป็นแถวๆราชบุรีสวนผึ้งกาญจนบุรีนะครับ คือมีเป็นย่อมๆเลยพี่น้องอยู่ที่ว่าหม้องใดสิตกหนักบ่หนักแต่มันก็สิเคลื่อนที่เด้อพี่น้องอันนี้ บ่แม่นภาพนิ่งเด้เดี๋ยวมันก็สิเคลื่อนไปเรื่อยๆของมันนะครับเฮาก็ค่อยๆเบิ่งตามไปว่าโอกาส ฝนที่เคลื่อนไปทางไหนในช่วงบ่ายสองของวันอาทิตย์ครับบ่ายสามพี่น้องเคลื่อนจากภาคกลางไปหา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นทางภาคเหนือที่พิโลกครับ ขอนแก่นว่าสิเข้าบ่เข้าพี่น้องอ้อมออกไปเลยไหมนะครับพี่น้องอยู่ทางใดเบิ่งตามก้อนเมฆกลุ่มนั้นเด้อครับ จนฮอดห้าทุ่มพี่น้องปูนไปโผล่อยู่ทางเวียงจันทน์พุ่นครับ นะครับ ทิศทางมันก็คือมาจากโคราชขึ้นขอนแก่นนะครับแต่ว่าอ้อมอ้อมขอนแก่นนี่พี่น้องอ้อมไปทางลมสักอ้อมไปทางเปียพี่น้อง อ้อมมาทางโพชัยมุกดาหารพี่ไหม นะครับทางนี้ก็เช่นกันพี่น้องครับ อ้อมทางลมสักนะครับมาไหมบ่ได้อ้อมบ่ได้เข้าขอนแก่นด้วยซ้ำนะครับ เอาตามนี้พี่น้องบ่ได้เข้าขอนแก่น ก็ ในช่วงห้าทุ่มของคืนวันอาทิตย์พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตต่อเลยต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงคืนครับ ก็เริ่มเปิดออกครับแต่ไปขอนกันอยู่แต่เข็บชายแดนทางเชียงรายทางท่าขี้เหล็กแล้วก็ทางเวียงจันทน์ในช่วงตีหนึ่งถึงตีสี่พี่น้องแล้ว แล้วตั้งตีสี่หกโมงเช้าค่อยลงมาทางท่าแขก พี่น้องครับท่าแขกเลาะลุ่มแม่น้ำโขงมาทางมุกดาหารพี่น้อง มาอุบลราชธานีตามที่เห็นนะพี่น้องพี่น้อง อันได้ถามด้วยว่าบ้าน บ้านโซนใดที่ตกบ่ตกมันลักษณะครอบคลุมพื้นที่ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้า เอฟ ซี ต้องการ ฮู้ว่าโซนของเจ้าของตกบ่ตกในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์วันจันทร์นี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องครับให้สิทธิ์เฉพาะคอมเมนต์แรกเท่านั้นที่จะเบิ่งให้ได้พี่น้องในในการปักหมุด เฉพาะโซนของพี่น้องเองครับบอกอำเภอบอกจังหวัดมา แอดมินที่สามารถแอดมินที่เบิ่งให้เป็นการเฉพาะนะครับ เบิ่งให้เพื่อที่ว่า โซนของพี่น้องเองมีโอกาสฝนตกบ่นะครับ เพราะโซนนั้นพี่น้องอาจจะได้ ออกพื้นที่หรือว่าหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะได้เดินทางอาจจะได้หยังก็ก็เป็นไปได้พี่น้องถ้ามีความเสี่ยงก็สามารถ คอมเมนต์มาเป็นคอมคอมเมนต์แรกได้ครับโดยระบุว่าอำเภอนี้จังหวัดนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนบ่ถามมาแบบนี้แอดมินจัดให้เลยนะครับพี่น้องเนาะนะครับในช่วงหกโมงเช้าของวันจันทร์ครับเจ็ดโมงเช้า เปิดออกพี่น้องบ่เห็นเด้ หายไปแล้วครับจนฮอดสิบโมง จังสิเริ่มมีเมฆมาคลุมพื้นที่แต่ว่าคลุมแบบจางๆก่อนพี่น้องครับ แล้วก็เริ่มเข้มขึ้นในช่วงบ่ายโมงนะครับเห็นบ่ครับเริ่มเข้มขึ้นหมายถึงว่า ภาคใต้ก็มีอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับกรุงเทพแถวๆหัวหินแม่นบ่พี่น้องราชบุรีเพชรบุรีสวนผึ้งทั่วที่เด้อประมาณนี้ก็สิมีนะครับ ถ้าเป็นภาคใต้ก็เป็นไทรโยคจังซี่พี่น้องทองผาภูมิจังซี่ อุ้งผางทางภาคเหนือจังซี่พี่น้องครับเริ่มมีครับภาคกลางเนาะ อุ้งผางนะครับ สังเกตว่าพี่น้องมันคลุมไปทั่วหมดแหละแต่ว่าหน่อยหลายต่างกันเล็กน้อยนะพี่น้องในช่วงบ่ายโมงส่วนบ่ายสองเริ่มหนาขึ้นครับตกครับเริ่มคลุมพื้นที่ทุกพื้นที่แล้วโดยเฉพาะกรุงเทพนะครับ ภาคกลางนะครับค่อนออกไปทางไหนพี่น้อง ค่อนออกไปทางนครศรีอยุธยานะครับมีฝนนะครับอุ้งผางพี่น้องทางนี้เนาะนะครับแล้วก็เขตขอนแก่นใต้ขอนแก่นลงมานี่ทางบ้านไผ่ชุม ชัยภูมิสิมีพี่น้องอุบลราชธานีฝนเพิ่นดีตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับรวมทั้งพี่น้องอัตตปือท่าแขก นะพี่น้องเนาะปากปากสั้นจังซี่เวียงจันทน์ช่วงนี้ช่วงว่างๆตัวละสี่โมงแลง ของวันจันทร์เด้อพี่น้อง ห้าโมงแลงครับ เบิ่งต่อกันเลยครับ ห้าโมงแลงของวันจันทร์หกโมงทุ่มหนึ่งครับสองทุ่มเครื่องเคลื่อนนะครับเคลื่อนจากอ่าโคราช ที่เขาก็ว่าเขาคนเดียวพี่น้องครับยึกยึกยื้อแล้วก็ผ่านไปเลยครับไปโผล่อยู่ทางเวียงจันทน์นะครับแต่เก็บชายแดนนะครับช่วงของพรเจริญปากสั้นนะครับ บ้านนาอินประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่านตาม อ่านตามอักขระเพิ่นได้นี่ เอาพี่น้องครับนี่คือลักษณะของฝนฟ้าในช่วงคืนวันจันทร์ไปหาวันอังคารนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ตามบ่ทันกะบ่เป็นหยังพี่น้อง ย้อนคลิปไปเบิ่งเพราะว่าแอดมินเองกะขนาดเว้าไว้เองก็ต้องกลับมาเบิ่งของเจ้าของคือเก่าครับเพราะว่ายัง มันก็จำบ่ได้พี่น้องครับ แต่ว่าแอดมินก็โชคดีน้อยเพราะว่าแอดมินมาเบิ่งจากแอปของแอดมินได้ครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็อยากกลับไปเบิ่งคลิปที่เจ้าของเฮ็ดไว้เนาะเพราะว่ามันตรงบ่ตรงพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับเที่ยงคืนของวันอังคารครับ พิโลกครับเที่ยงคืนของวันจันทร์ไปหาวันอังคารครับพิโลกนะครับเวียงจันทน์นะครับทางท่าแขกนี่ชัดเจนว่ามีฝนตกพี่น้อง ตีหนึ่ง ตีสองทางเวียงจันทน์ก็เริ่มเปิดออกครับพี่ครับตีสามตีสี่ตีห้าครับเปิดออกแต่ว่าอ้อมลงมาทางอุบลนี่น้อง พี่น้องครับอ้อมมาทางอุบลพี่น้อง เป็นหยังว่าที่นี่เริ่มเข้มมาทางนี้ครับแถวแถวอุบลเชื่อมต่อกับอัตตปือปากเซ่นี่พี่น้องครับฝนดีตลอดทั้งปีของเพิ่นอีหลีครับ นะครับในช่วงนี้เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารนะครับแล้วก็แปดโมง เก้าโมงครับสิบโมง เป็นแค่ครึมครึมพี่น้องครับแต่ว่าก็เริ่ม หนาตาขึ้นในช่วงสิบเอ็ดโมงที่พิโลกและขอนแก่นทางชุมแพเนาะ อ่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนที่ชัดเจนว่ามีตกก็คือระยองจันทบุรีครับอันนี้ตกแท้แน่นอนเนาะสีแดงขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ นะครับในวันอังคารตอนนี้เขาเบิ่งในคืนวันเสาร์นะครับพี่น้องจะไปหาวันอาทิตย์แสดงว่าผมก็ต้องเบิ่งวันอาทิตย์จันทร์อังคารซึ่งอังคารผมเบิ่งฮอดห้าโมงก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฉพาะกิจนะครับมาดูด้วยมือถือแทนนะครับใน พี ซี เนื่องจากว่าไฟอยู่บ้านดับครับเสียงอยู่ข้างล่างได้ยินบ่พี่น้อง ตีดตีดนั่นคือ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส กำลัง ฮ้องอยู่เพราะว่าไฟดับ ยู พี เอส ทำงานแล้วก็เน็ตก็ยังใช้ได้ปกติครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องปลอดภัยทุกการเดินทางขอให้ทุกคนระมัดระวังนิดนึงนะครับระวังนะครับช่วงนี้ครับฝนฟ้ามาแบบบ่ทันตั้งโตครับบ่ได้คันบ่เบิ่งบ่ได้เบิ่งพยากรณ์นี่ก็สิบ่ฮู้นะครับ เอาโอเคนะครับไว้พ้อกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ